โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะไปทางการต่อรอยเชื่อมนะ อย่างเช่นเราจะต่อจุดนี้เนาะเราจะต่อจากจุดนี้นะ ทุกครั้งนะครับ เราจะต้องเคาะก่อน เคาะก่อนนะครับ เคาะรอยเชื่อมเคาะที่เชื่อมออกให้หมดก่อนนะครับ นี่ โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวมาเชื่อมมาดูกันวิธีการเชื่อมนะครับนี่ นี่ เนี่ยเหล็กห่างนะเหล็กห่างเนี่ยเชื่อมแบบนี้นะครับ เชื่อมจากข้างบนลงข้างล่าง บนลงล่าง บนลงล่างนะครับ มีมีมี เวลาเราจะ จอยกันอ่ะเชื่อมจอยกันต้องเคาะก่อน เคาะแล้วก็เป่าออกให้หมดนะครับบางทีมันไม่ติดเนาะ แล้วก็มาดูอย่างนี้ นะครับ เนี่ยโลน ขึ้นบนแล้วก็ลงล่างนะ บนลงล่างนะครับ ลงล่างบนแล้วก็ลงล่างนะ บนลงล่าง เอาบนก่อนนะครับแล้วค่อยจี้ลงล่างนะครับ บนแล้วก็ลงล่างนะครับ บนลงล่างนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วครับ ทีนี้รอให้แห้งก่อนนะครับรอให้มันไฟมันเย็นก่อนแล้วค่อยเคาะนะ แล้วค่อยๆเคาะเนี่ยมันจะบางทีมันก็หลุดออกเองนะครับหลุดออกในลักษณะนี้นะ ตัวนี้เราก็นูนขึ้นมานิดนึงนะผมตามจริงต้องเจียก่อนนะครับเพราะว่าลวดเชื่อมสามมิลเนาะ เนี่ยรอยเชื่อมที่ได้ก็จะสวยงามแบบนี้นะครับถ่ายมาด้านนี้เลย รอยเชื่อมที่ได้ก็คือจะสวยงามประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ โอเคครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสวัสดีครับ